นี่ครับไข่นายกเบอร์นี้เลยไม่รู้เบอร์อะไร
โอ้ใหญ่มากเลยนะคะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยไข่นายกอะค่ะ
น่าจะเบอร์ เบอร์เบอร์สามหรือเบอร์สองนะครับ
โอ้อิ่มเลยนะคะนายกคะ
ครับก็เอาไป ใช้ในครอบครัวนะครับไปทอดไปเจียว
ค่ะ
นะครับ ร้อนๆกับข้าวสวยแล้วก็มีน้ำพริกเมื่อกี้แจกน้ำพริกไปด้วย น่าจะเพิ่มความอร่อยอร่อย
ค่ะ
นะครับให้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับมาเลยครับฟองละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับวันนี้
ค่ะ
มีไว้ให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลราไวย์ครับชุดหนึ่งสิบฟองฮะ
ค่ะ สิบฟองเลยนะคะค่ะ
ครับผมชุดหนึ่งสิบฟองครับวันนี้ก็ทางเทศบาลตำบลราไวย์นะครับโดยผู้บริหารสมาชิกสภาแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยก็ได้ออกเทศบาลเคลื่อนที่นะครับมาบริการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ที่สี่หมู่ที่ห้านะครับในพื้นที่ของตำบลราไวย์วันนี้เราก็มีสินค้าหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผัก พืชผักผลไม้ พันธุ์พืชต่างๆนะครับและที่สำคัญวันนี้เนี่ย เรายังนำไข่ฟองละหนึ่งบาทนะครับมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนฟองละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ